ครับผมส่วนในลำดับต่อไปนะครับใครขอเรียนเชิญญาติผู้ใหญ่ฝ่ายพระเอกหรือว่าฝ่ายเจ้าบ่าวของเรานะครับคุณธนูพุ่มประกอบศรี ผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมโรงแรมโฟร์ซีซั่นขึ้นมากล่าวอวยพรแก่คู่บ่าวสาวขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับ ก็สำหรับเรื่องของคำอวยพรนะครับเรื่องของคติเรื่องของคำสอนนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องคาถาก็ได้ให้ไปแล้วนะครับทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงผมว่าสำหรับคู่บ่าวสาวเราใช้ได้นะครับ ก็ผมเนี่ยในฐานะที่เป็นอาของเจ้าบ่าวนะครับขอ กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มา แสดงความยินดีใน งานมงคลสมรสของเขาทั้งสองนะครับ ก็คงจะแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอขอบพระคุณคุณธนูพุ่มประกอบศรีมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรดีๆนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอเชิญ ญาติฝ่ายเจ้าสาวและญาติฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะ ขึ้นมาร่วม
ถ่ายรูปแสดงความยินดีครับ
ค่ะและร่วมอวยพรให้แก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยค่ะ
ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวและก็คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวครับ คุณแม่ครับ ขอเรียนเชิญคุณแม่เจ้าบ่าวขึ้นมาเป็นเกียรติถ่ายรูปเลยครับ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวและก็คุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวด้วยนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเชิญ คุณสำราญชัยวงศ์ค่ะ ขึ้นมากล่าวอวยพรเป็นเกียรติแด่คู่บ่าวสาวด้วยค่ะ
ครับ ท่านประธาน ฝ่ายเจ้าบ่าวและก็ท่านประธานฝ่ายเจ้าสาวตลอดจนท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมเองวันนี้รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมา ร่วมงานวันมงคลสมรสของคู่บ่าวสาว ระหว่างคุณพรณภัทรและคุณอดิศร ซึ่งก็มีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันวันนี้ความเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันนั้นก็กลายมาเป็นทองแผ่นเดียวกันด้วยครับ อยากจะขอฝากคู่บ่าวสาวไว้สักนิดหนึ่งว่า ภาษิตของคนโบราณนั้นเขาฝากเอาไว้อยู่สองข้อ ความสุขของคนเรานั้นมันมีอยู่สองอย่าง ภาษิตของคนล้านนาบอกว่าสุขเมื่อจะกินข้าว แล้วก็สุขเมื่อจะเข้าที่นอน ถ้าพูดเป็นภาษาทางเหนือบอกว่าสุขเมื่อจะกินข้าวสุขเมื่อจะเข้านอนขอฝากไว้กับคู่บ่าวสาวทั้งสองท่านว่า ความสุขที่แท้จริงของคนเหนือเขานั้นมีสองอย่างที่เนี้ยนะครับมีสองอย่างสองประการแค่นี้แหละเพราะฉะนั้นเลยบอกว่า ก่อนจะทานข้าวนั้น นะเวลายกสำรับข้าวมาแล้วนะ อย่าเอาเรื่องจิปาถะบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นมาพูด มีหน้าที่กินให้มีความสุข ก็กินกันไป ให้มันพอดีพอดีถ้าเอาอะไรมาพูดมากกว่านั้นเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวร่วมกันความสุขจะไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ความสุขประการที่สอง ก็คือว่าสุขเมื่อจะเข้าที่นอน คนเรานั้นถ้าเป็นผัวเป็นเมียนะ ถ้าเข้าไปที่นอนหรือว่าไปห้องนอนแล้วนะ มีหน้าที่ภารกิจอะไรจะทำก็ทำแล้วก็นอนก็พักผ่อนตามสบาย ตอนนี้อย่าเอาเรื่องจิปาถะมาพูดอีก ถ้าเอาเรื่องจิปาถะเรื่องเล็กๆน้อยๆมาพูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสมัยนี้จะพูดเรื่องกิ๊กเรื่องอะไรจิปาถะ ถ้าขืนเอามาพูดเดี๋ยวไม่ได้นอนด้วยกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นความสุขของคนทางเหนือเนี่ยบอกว่าความสุขในครอบครัวนั้นจะมีความสุขจริงๆคือสุขเมื่อทานข้าวและสุขก่อนจะเข้าที่นอนนะครับอยากจะฝากให้คู่บ่าวสาวในวันนี้สุดท้ายนี้นะครับน้าก็อยากขอ เป็นตัวแทนท่านผู้เกียรติที่นี้ว่าขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระบรมธาตุดอยสุเทพ และก็ขออัญเชิญพระบรมธาตุหริภุญชัย ตลอดองค์นะครับพระแม่เจ้าจามเทวีในครูบาเจ้าศรีวิชัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คู่บ่าวสาวให้ความเคารพนับถือ จงมาดลบันดาลอภิบาลให้พวกทั้งสองคนนั้นจงมีความสุขความเจริญ ปรารถนาเงินให้ได้เงิน ปรารถนาทองให้ได้ทอง อยู่ให้กันเป็นถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกมีหลานเป็นสักขีพยานให้กับปู่ย่าตายายเร็วๆขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณสำราญชัยวงศ์มากนะคะ